สวัสดีครับ The Lost Taste รสชาติที่หายไป ขนมพระพายจังหวัดอยุธยาครับ ผมอภิสรพันจุน นิสิตไทยกมศว คณะมนุษยศาสตร์ ในวันนี้นะครับเราก็อยู่ที่คำอ้อนบายเรือนมาลีครับ เพื่อมาตามหาขนมที่มีชื่อว่าขนมพระพาย ซึ่งทำมาจากแป้งข้าวเหนียวและแป้งข้าวเจ้า ปั้นเป็นลูกกลมๆ แต่งสีสันด้วยสีจากธรรมชาติ สอดไส้ด้วยถั่วกวนหรือเผือกกวน ที่ได้ตั้งชื่อขนมพระพายนั้น เพื่อที่จะสื่อถึงความสงบร่มเย็น และความรักอันยืดยาวในครอบครัวนั่นเองแหละครับ รสชาติขนมพระพายนะครับ ก็มีทั้งรสชาติ หวาน หอม มัน และมีความเหนียวหนึบหนับอีกด้วย และในวันนี้นอกจากขนมพระพายที่จะนำไปฝากที่บ้านแล้ว ยังมีขนมลีลาวดีและขนมกลีบลำดวนอีกด้วยล่ะครับ ซึ่งทั้งสองก็อร่อยมากเลย อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ใน The Lost Taste รสชาติที่หายไปจังหวัดอยุธยาครับ บ๊ายบาย